ครับพบกันอีกแล้วนะครับกับพวกเราสองหมอขอลงทุนจากเพจสองหมอขอลงทุนนะครับวันนี้ก็มาพบกันในซีรี่ส์ดีๆที่ชื่อว่า MACD 3 นาทีรู้เรื่องนะครับรายการที่จะนำคุณผู้ชมผู้ฟังเข้าไปวิเคราะห์สินทรัพย์แบบคูๆนะครับแบบเพื่อนเล่าสู่เพื่อนฟังดูจิตวิทยาตลาดผ่าน indicator MACD โดยใช้แอป TradingView กันนะครับวันนี้สินทรัพย์กูๆเราคืออะไรไปดูกันเลยครับเป็นหุ้นในกลุ่มของโลจิสติกนะครับช่วงนี้น่าจะฮอตนะครับวัฏจักร ดูเหมือนจะเป็นขาขึ้นนะครับ หุ้น BIOTEC หรือว่าหุ้น BioGreen Energy Tech จำกัดมหาชนนะครับเป็น หนึ่งในผู้เล่นหลักในกลุ่มของโลจิสติกทางเรือของประเทศนะครับผมไปดูความน่าสนใจของเขาเลยครับโดยหุ้น BIOTEC ก็เป็นหุ้นที่ทำธุรกิจพาณิชย์นาวีนะครับผมโดยทำ เรื่องของบริการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศโดยเรือเดินทะเลของบริษัทในเส้นทางประจำกรุงเทพญี่ปุ่นเกาหลีกรุงเทพแล้วก็กรุงเทพมาเลเซียญี่ปุ่นเกาหลีกรุงเทพนั่นเองนะครับ สองคือเขาทำเกี่ยวกับบริการให้เช่าเรือเป็นรายเที่ยวหรือว่าเป็นระยะเวลายาวนาน ก็ได้นะครับผมให้บริการเช่าเรือนะครับสามเป็นบริการรับจ้างบริหารเรือนะครับแล้วก็ยังทำธุรกิจบริการขนของขึ้นลงในเรือเดินทะเลนะครับบริการซ่อมบำรุงและรักษาตัวเรือบริการ นายหน้าซื้อขายเรือและก็ยังรับเป็นตัวแทนเรือที่เข้าไปจอดเทียบท่าในประเทศไทย ด้วยนะครับเรียกว่าทำธุรกิจเรือครบวงจรนั่นเองนะครับผมไปดูความน่าสนใจของรายได้นะครับรายได้เติบโตนะครับเหมือนว่าได้จะเป็นขาขึ้นนะครับรายได้เพิ่มขึ้น 1,600% นะครับไตรมาสต่อไตรมาส Q on Q เลยนะครับตัวกำไรเพิ่มขึ้น 610% Q on Q เลย เติบโตแรงมากนะครับ ตัวหนี้สินเพิ่มขึ้น 12% ด้วยกัน Q on Q ตัว สินทรัพย์ Equity เพิ่มขึ้น 630% Q on Q โอ้ถือว่ารายได้ตัวเปรี้ยงระเบิดเลยนะครับแต่ต้องระวังนะครับกลุ่มนี้เป็นกลุ่มวัฏจักรนะครับเข้าออกต้องเข้า รอบวัฏจักรขาขึ้นแล้วก็ออกก่อนรอบวัฏจักรจะจบนะครับไม่งั้นขาดทุนหนักได้เลยนะครับเพื่อนๆครับผมไปดู PE ครับ PE อยู่ที่ 19 เท่าน่ารักน่าลุ้นนะครับก็ถ้ายังเติบโตประมาณนี้ก็ลงทุนเกือบ20 ปีคืนทุนนะครับผมก็ตึงๆอยู่เหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าจะโตต่อหรือเปล่านะครับวัฏจักรต้องระวังวัฏจักรขาลงนะครับนะ PBV Book Value อยู่ที่ 3.17 เท่านะครับก็แปลผลก็ได้ว่าลงทุนราคานี้ครับ ได้แพงกว่าเจ้าของประมาณ 3 เท่ากว่าๆนั่นเองนะครับ DE ratio ที่ 1 เท่าก็ถือว่าตึงๆนะครับผมยิวปันผลยังไม่มีมาให้นะครับ ก็แต่ถ้าเพื่อนๆ ไม่อยากลุ้นรอบวัฏจักรก็ไปลุ้นรอบตามกราฟกันเลยนะครับถ้าเป็นสายเทคนิคนะครับผม ตัวกราฟ time frame month นะครับเพราะว่ามีการตัดขึ้นของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัดเส้นสีแดง Signal line ขึ้นไปมี histogram สีเขียวขึ้นไปนะครับ อย่างแข็งแกร่งบ่งชี้ว่าเป็นขาขึ้นสัญญาณ buy strong มาหลายเดือนแล้วนั่นเองนะครับผมมาดู time frame week กันเลย time frame week มีการตัดลงของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัดเส้นสีแดงสีแดงลงไปมี histogram สีแดงจมลงไปใต้น้ำนะครับ ถ้าเล่น time frame week เป็นสายเทคนิคก็ต้องออกไปนานแล้วนะครับสำหรับ time frame week แต่ถ้าเพื่อนเล่นสั้น time frame day ก็ ต้องซื้อไปตั้งหลายวันแล้วนะครับผมเริ่มจากเขียวแท่งแรกนะครับเป็นการตัดขึ้นของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัดเส้นสีแดงสีแดงขึ้นไปมี histogram สีเขียวขึ้นไปนะครับผมก็หลักการก็ซื้อแท่งแรกสีเขียวไปเลยนะครับ แล้วไปขายทีนึงตอนเป็นแท่งแดงนะครับ sell นะครับผมตัวนี้เป็นสัญญาณ buy อยู่นะครับผมก็ ถ้าเป็น mindset สายเทรดก็ mindset สายเทรดก็ต้องมีวินัยนะครับ ได้กำไรเท่าไหร่ก็ได้กำไรเท่านั้นนะครับทำตาม indicator บอกเข้าก็เข้านะครับ สัญญาณตัดขึ้นก็ซื้อ histogram แท่งแรกซื้อเข้าไป สัญญาณตัดลง histogram แท่งสีแดงเปลี่ยนเป็นแท่งแดงก็ออกไปกำไรเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ อย่าโลภมากถ้าเป็นสายเทรดนะครับ เล่น ตามรอบและตาม indicator นะครับผม แต่ถ้าเป็นสาย VI ก็ต้องไปประเมินมูลค่าว่า แล้วก็ประเมินรอบวัฏจักรด้วยนะครับผม ยังไงก็ ลองไป ศึกษาเพิ่มเติมกันได้ถ้าสนใจหุ้นตัวนี้นะครับ เราก็มาเล่าให้ฟังกันคร่าวๆนะครับยังไงก็ขอบคุณที่รับชมรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
และถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ดีๆมีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆเราได้ในช่องทางต่างๆดังนี้ ขอบคุณครับ